เจ้าชายแฮร์รี่ เมแกน มาร์เคิล ถูกแฟนๆ ราชวงศ์ประณามอย่างรุนแรง ลั่นจะยกเลิกการสมัครสมาชิก Spotify หลังทั้งคู่ออกมาประกาศว่าได้เซ็นสัญญากับบริการสตรีมเพลง พอดแคสต์ และวิดีโอ แฟนๆ ราชวงศ์หลายสิบคนได้ออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง โดยหลายคนกล่าวว่าพวกเขาจะคว่ำบาตรแอปสตรีมมิ่ง หลังทราบว่าดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้ทำข้อตกลงเป็นระยะเวลาหลายปีกับ Spotify โดยทั้งคู่จะผลิตและเป็นโฮสต์พอดแคสต์ในหลายรายการ ซึ่งเทปพิเศษจะออนแอร์ให้ได้ฟังในสิ้นปีนี้ และเปิดตัวซีรีส์แรกในต้นปีหน้า ทั้งนี้มีคอมเมนต์ที่แสดงออกในเชิงต่อว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลอย่างหลากหลาย โดยผู้ใช้งาน Twitter รายหนึ่งได้เขียนข้อความว่า ฉันคิดไม่ถึงว่าจะมีอะไรเลวร้ายไปกว่าการที่สองคนนี้ใช้คำพูดแบบ word salad การพูดไม่ประติดประต่อ หรือจะเป็นคอมเมนต์ที่กล่าวว่าจะยกเลิกการสมัคร Spotify และมองหาบริการสตรีมมิ่งอื่นใช้แทน อย่างไรก็ตาม Spotify ได้ลงทุนจำนวนมหาศาลกับพอดแคสต์ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา โดยมีการลงนามข้อตกลงกับคนดังระดับโลกคนอื่นๆ เช่น คิม คาร์เดเชียน เวสต์ มิเชล โอบามา และโจ โรแกน เป็นต้น ขณะเดียวกัน ดาน ออสตอฟ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ธุรกิจ ด้านเนื้อหาและโฆษณาของ Spotify กล่าวในแถลงการณ์ว่า แม้ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกจะอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนีย แต่พลังแห่งเสียงของพวกเขายังคงอยู่ในสถานะพลเมืองโลก เราภูมิใจที่ได้ร่วมมือกับดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซก และหวังว่าผู้ฟังจะได้รับฟังเสียงโดยตรงจากพวกเขา และครีเอเตอร์คนอื่นๆ ซึ่งพวกเขาจะได้รับการยกระดับผ่านแพลตฟอร์มระดับโลกของเรา